หวาดผวาเพราะยังคงต้อง
เอ๊วันนี้มันน่าเบื่อแท้ว่าไปหาเพื่อนดีกว่า
ผู้ประกอบการ
เดินตอกแตกตอกแตกโอ้นั่นแอปเปิลนี่หว่า
จี้ชิงปล้นแล้ว
แอปเปิลเนี่ยทำอะไรอยู่อะ
การถูกทำร้ายด้วย
สวัสดีครับ ผมทำ jetpack อยู่ครับ ลองไหมครับสวย
นอกจากกรณีนี้แล้วก็จะมีแบบ
ลองก็ได้ว่า เออ
ว่าโอนแล้วแต่ยังไม่โอน อะไร
ก็ต้องตรวจ
ไหนวะ
หลายเรื่องหลายราว
อันนั้นยังไม่เท่าไหร่อ่ะพี่บีเคยเจอไหมคนที่อ้างตัวเองว่า
เฮ้ยแล้วมันใช้ยังไงวะเนี่ย
ตัวละห้าหก
ไม่รู้สิครับ โอ้โหยังหนักเลยนะนายเนี่ย
ยังไม่เคยเจอ
ใช่แล้วครับ
เขาอยู่ในประเทศนี้ไหมเอาจริง
แต่จริงๆ
เลิกทำเสียงงั้นได้ไหม
เพราะว่าเป็นข่าวมาแล้ว
โอเคเลิกทำเสียงก็ได้ เนี่ยลองได้เลย
ด้วยเนาะ
โอเค
ๆเรื่องราวอะไร
อืมมันใช้ไงวะ กดปุ่มดิว้าวกูร้อน โอ้แอปเปิลมึงเอาอะไรมาให้กูเออเออ
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดา
ไอแอปเปิลเมื่อกี้เองเอามาให้ค่ะเฮ้ยขอโทษ มันยังไม่ได้ปรับปรุงน่ะ เองไปปรับปรุงเลยนะโอเคเดี๋ยวฉันมาเด้อ เออหายตัว โอ้กว่ามันจะไปเด้อ ไปหา อืมฟักทองดีกว่า ฟักทองเนี่ยทำอะไรอยู่อะ โอ้เปล่านะ
เรื่องไฟฟ้า เอ็ม อี เอ E-Service
นายจะลองไหมหรอหืม นี่ลองลองดูนี่ แท่งน้ำแข็งที่ฉันได้มาจากแอปเปิล ไอ้นักประดิษฐ์แอปเปิลมันทำอะไรอีกแล้วโอ้โห ขอโทษถือว่านายทำเองนะ วิธีใช้ก็คือ อย่างนี้นะนายนายดูนะนายนายนาย นาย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 ดูนะ อืม ตายห่าไปเลย ถามมากไหม ถามมากนะนะไปดีกว่า ถามมาก มึงทำกูทำไม
วันนี้พ่อพ่อแม่แม่นะครับสามารถสั่ง
ไปหาคนอื่นก็ได้ เฮ้ย เอ็งทำอะไรอยู่ อยากร้องไหมล่ะพี่
ทีวีและอย่าลืมไปม่วนจอยกันได้
เฮ้ย เอ็งทำอะไรวะสรุป
คุณแม่แก้
ฮะ สรุปเอ็งทำอะไรวะ โอ้ นี่ไง ปืน
เศร้า
เป็นเป้าให้ฉันหน่อยสิ ได้
ถูกเปิดเผย
เอานี่ไป เฮ้อไม่เจ็บเว้ย กระจอก ไม่เจ็บอ่ะ คันๆ เหมือนมดกัด จริงเหรอพี่ ไหนวะ กระจอก จริงเหรอพี่ ไหนวะ อือ กูพูดเล่นไอ้เด็กเหี้ย
ที่สุด กับละครหลังข่าวภาค
อืม
ช่อง เจ็ด เอชดี
ไปซื้อขนมกินดีกว่า
มิถุนายนนี้ห้ามพลาด
ไปไหน ซื้อขนมกินไง น้อยฉันไปไหนแล้ว
แจ๊สเสริมความหาหาลูกศิษย์
เออก็ขอโทษดี
พร้อมธรรมะคำสอนที่โดนใจเหล่า
แต่ว่านะฉันมีขนมให้นายด้วย
ภาพยนตร์นานาชาติ
ขนมนายกินไหม ขนมอะไรวะ เค้กไง อืม
ซีของหลิงออมเจเล่บิวตี้
อืม ทำไมรสชาติมันเหมือนเลือดเลยวะ
ดึกคลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ทุกที่
คิดเอง ถามมากกว่าอีก
ไม่ว่าจอย
ทึบ อืม
ลูกจอยกัน
ตายซะ
พ่อจอยกับเพื่อนกับบ้านโจโยคะ ต่างเจนต่างจอย
โอ้ย
นี้จอยได้ทุกเจนเลย
กูยังรอดได้ไงวะเนี่ย
จอยได้ทุกเจนเลย
เว้ยหวัดดี น้อย
เอาครีมนวดผมเองมาใช้สินะ
น้อย น้อยเราไปหน่อย
ทูอินวันของ
มาหานายแหละ นายจะไปไหน
ผสมครีมนวดผมในขวดเดียว
ฉันก็เดินไปริมทะเลซะหน่อย
ไม่ใช่
ริมทะเลเหรอ ไปด้วย
Head and Shoulders two in one
เฮ้ยนาย ลูกเป่าที่หัวฉันมีอะไร ไม่รู้
สนับสนุนโดย
กูแค่ให้ดูไม่ใช่ให้ต่อย
ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
เฮ้ยนายจะไปไหน ฮะเปล่าครับจะจะไป
เปิดจอจอข่าวเรื่องราวของลูกค้าไปรับประทานอาหาร
จะไปชงกาแฟครับ เฮ้ย กูไม่ให้มึงไปเออ
แล้วก็เป็นมนุษย์ป้าจริงๆอ่ะกฎหมายสรรพากรเนี่ยเราคนไทยไม่รู้ไม่ได้
เออ รอดเฉยเลย
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการค้าขายต่างๆไปไหนก็ตามแต่เนี่ย
เออ เออ เออกูต่อยหน้ามันกูตาย
ในรถทุกอย่างถูกบวกไว้หมดเลย
มึงทำกูเหรอ
เนี่ยบวกไว้หมดเลยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างบวกไว้หมดเลยเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศที่ดีถ้าไปกินข้าว
เออเออ เออ รู้ซึ้งเลย อ่าเออกูรู้ซึ้ง
ไปทานอาหารร้านไหนก็ตามแต่กินหนึ่งร้อยบาท
กูรู้ซึ้ง
กินหนึ่งร้อยบาทเราต้องแจกทิปเด็กสิบบาท
อืมออกเป็นกฎของเขาเลย
เป็นกฎต้องให้ทิปเด็กสิบบาท
เอ้ยนายจะไปไหนนะนาย
ของเรายังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะ
โอ้ฉันจะไปชาร์จแบตน่ะว่าแต่นายจะไปไหน
แล้วแต่ความพึงพอใจแต่คราวนี้
มาหานายนี่แหละ อ้าวพอดีเลยฉันจะทดลองหมัด
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะพี่เอเพราะก็จะมีคน
ไหนลองต่อยมาที่ท้องฉันสิบอกเลยว่าท้องฉันเนี่ยแข็งมาก
บางส่วนเหมือนกันที่ เอ๊ะพอได้บิลมา
แข็งยิ่งกว่าบัวขาวอีก
แวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหรอ
อืมโอ้โหแข็งจริง
ฉันไม่ได้สั่ง
เจ็ดเปอร์เซ็นต์นี้
โอ้โห ดูสิ
นี้ฉันไม่สั่ง
ทำให้ฉัน
ฉันไม่ได้สั่งแวต
เกณฑ์ราคาได้เลย เอาอีกครั้งหนึ่ง
ว่าแบบมันเป็นเส้น
แข็งจริง
เส้นเหลืองหรือเส้น
อุ้ย
เส้น
อือ
เพราะฉะนั้นทำไมฉันจ่ายฉันไม่โอเค
กระจอกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมเก่งอย่างนี้หรอหืม
ยี่สิบเอ็ดบาท เป็นเรื่องเลย
เก่งอย่างนี้ต้อง
อ่าเรื่องนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะก็มีคุณป้าท่านหนึ่งคุณป้าท่านหนึ่งก็ไปกินอาหารปรากฏว่า
อืม โอ้โห ขาสองข้างเลยโห มันจะโหดเกินไหมพี่อืมอืมอืม
สลิปที่แบบว่าไปกินเสร็จนะบิลในหน้าอาหารออกมาปุ๊บปรากฏมันมันมี
อืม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  โอ้ย มันยังไม่ตายอืม
เปอร์เซ็นต์ด้วย
ตายทั้งคนทั้งหุ่นยนต์เลย
เอาร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยคือเงียบไปทั้งร้านเพราะอะไรเพราะว่าคือมีการโวยกันเกิดขึ้นนะคะในร้านนี่คือกินอาหาร